สบายดีพี่น้องคองไปมือสืบสืบคนมือหนีห้องกับสิไปฮะลากระปอมลากระปอมนะครับลากระปอมตอนจะมุ่งางประมาณแปดมุ่งเนาะพี่เนาะมาคำเนาะเหมือนเนาะข้าวเหียงไปหาผ้ส่งหมดเลยพี่เนาะเราก็กำลังจะไปเลาะนะท่านผู้ชมมาดูกันครับว่ามันซีมานให้ประปานหรือบ่เนาะ ละละกระป๋อมเนาะเหมือนนี้เนาะพี่เนาะเอือบ่งกันเนาะว่ามันสีได้ถอได้เนาะวันที่สิมาัไหนบ่อปลาเนี่ยครับบ่อพวงเนาะมาพ่อใหญ่งผู้กับมานนำเนาะพ่อใหญ่งผู้พามาเนาะโอ้โหอ้โหกุ๊กเธอตอนนี้เราก็กำลังจะเลาะนะท่านผู้ชมมันน่นนี่ังขาดอ่นี่เนาะเยอะ

ตอนนี้เรากำลังจะเลาะนะท่านผู้ชมมะปานสีมันอยู่บ่เนาะตอนนี้บ่ปานเห็นตะเตียนเนาะพี่เนาะเป็นมันตะเตียนเนาะตะเ่ียนมะปานเอามาด้วยจ้ำมันเห็นไหมเห็นเยอะนี่เหรอตะเตียนลามะเขือเนาะปานครูดูวยมะปานขย้นใหญ่นยังยังเปื่อย เขาอันบนี้นุ่เห็นหงะพี่นนอะอ่ะพิดคานะพี่นนอะกองปลมืดสิเกิดกลางคืนหมดเตนเนาะสำเร็สำเร็เนาะต้องสูวนโตว่านาอยจากสิเตนน่ะน่มเห็นหงะพี่นอะตอนนี้ก็ลังหล่อต่อพี่นนอะถ้ากระด้ตัวเดียวนาะกระปอมอะถ้ากับมาเนาะหมาไหนแตัวนเห็นอีกแลวพี่นอะจตะแตน làm khứa cái là chưa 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 thấy không? chưa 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 hết thì chưa chưa ừ chưa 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 hết hết chưa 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 hết chưa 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 เราไปตอนเนาะกระปอมกัห้าก็ได้จะมน่างคัมนะต่่มือเดินมุ้งกับล่างมือนอมันก็มนเติบแล้วเนาะพี่น้องหล่อตามหัวนะพี่น้องกระปอมมนมาอยู่แถวแขมหัวนะคุกไินมีกองอืมเห็นีหแล้บ๊วยพูดเห็นหมเปยนยพูดแหลวลิมลิมพี่น้อเ็นแ่กระตายเล่าใช่ เด็กกระปอมเหรอวันน <ort> <et> yeah, sure. ี้นี่นี่รูในกลุ่มลูในนี่หัวมันมันย่อนนะมันบอกนนแล้วันนี้กระป๋อมกระป้อมใหญ่เดีวนาะจับมาด้จับะัวมเลยไปเ้อกระป้อมย่งใหญ่เดี๋ยวนอมาวันมาวันจับด้วยอยากบุได้ไมไอ้พวกใหญ่พูดจับเนาะมันหยากเนาะตัวนี้เนาะมันมันอยู่บนหูเนาะ ใหญ่เลเนาะตัวพี่น้องเบื้งตัวมึงใหญ่พี่เนะตัวผู้เนาะตัวนี้เนาะควงขี้ตัวเมีเนาะมาเลยพี่นนอะมาแล้สตัวแล้วพอปานโมมานแหงนี่เนาะพี่เนาะมันเรียกปวง่พดได้สองตัวเนาะเห็นเนาะเป็นตาดีเนาะเป็นแสมในการเมี่ยง หากลิ่นเนาะกินแต่ไมมบอกมาบานหล่อตามเข้มหัวนั่นเนาะกลางคืนมันหูเนาะกลางเวร์มันคว่ำลักเนาะของเอาของกลางเวร์หล่อหล่อหล่อเพี้ง ก็ไป่ต <quer> in ้องโอเคโอ้โหขุ่มขุ่มลังอะไร่างเี้ต้องหาซองมึงหักเนาะกระป๋อมมันหมักหลี่เนาะบางทีอะบางทีอะบเห็นมันมันหุบมันหุบพี่เนาะบ่ปานเท่านี้บ่ได้เลี้ยงเลยใส่หลานึ่นเหนี่ยงโมเป็นเลยบ่วปาน Học nhau một Học bàn xuống dưới mưa đưa vào bàn nha Hãy đậy thôi Của bụi nhảy đâu thôi Bụi nhảy phổ để gió không tối Ta là còn đi Nói <laughs> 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 ติดแล้วพี่น้องบ่เห็นเนาะเป็นอยู่ไปอยู่มาอ่าเฮาเหยียงก็ก้อนเหยียง <laughs> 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 <À, y> <laughs> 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 กุหาคะน้าตนนี้ฮักอะกะไล่กเ่อเนาะอม่องยูบบานน้านบไว้นพี่เนาะกินเนาะบบานโบมันโอ้ยไงพวกเราหาคกเนาะพี่เนาะมันจะขินเนาะมันหุกเนาะมันโตมันก็อยู่หมองหุกเนะ

ทงหลังตัวหนึ่งมปเลหมตัวนี่ตรง้นี่ันงะไี่มนี่ร้นหูเราเนี่ยเลอดหลเพียงวะลาบมานเนาะบมานคือบวังอะบะหวงมัมานี่เนาะาเบิงเนาะบ่หัีิมมือให้เพิ่นรกผีะ น่เอาไได้นั่นเป็น้องพักแตนไล่พักเรือนไลักเรือ あ変なんだ ít bèn nó vĩnh ảnh hưởng bay không món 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 Ni lẽ thơm mặc nguyên a bò mặc nguyên bọn hên bò lũ bò lũ hên bọn hên hên bọn hên bọn hên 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 Bò hên bọn Bò hên bò lũ nó bò ấy nó... hên

เนี่ยกระบอก็ได้ห้เงี้ยกีรอี่หน่ายันหาหลายย่งกระอีกแลาปกวดาอีกแล้วต้อเตียนต้องเตียนนี่ไงต้องเตียนปีแดงนั่ี่แล้ว ตีนตลกทังหันนะยังติรเลยหวหัวนะพี่นัวบวบาเนี่ยหายเงียบตัหนีพี่เนะเฮ้ยกรอมตัวใหญ่ี้เลยว่ามันดูะมีเอกระป๋อมพี่นาะบฟันเห็นเลยนะวเลยเห็นนะกบฟันเห็นน

Hoặc là cả chỉ yên lặng cảm ơn tân ạc. Sound tối <laughs> cảm ơn tân ạc tân ạc. Send chị thai <laughs> nào bà, nị. Tony nga chị bung lặng. Bà, bà, nị nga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 , bà, bà, กันพี่เนาะอบวงกยนอนเลยเนาะตอนนี้ก็จขอย่สิบโมงละหมอกานที่หนักเนาะพี่เนาะห้อกเกียเอูกเขาเดูเขาบ่แมป็นกเขาเจอสีไปสอยังเยห้างนกเขาห้างกเขากันั่งเขาเนาะนอนนอนนนวะ

พ่อเจ็บนี่ะพี่น้อะไปด่าเบิงกันเนาะไปสรุปเบิงกันเนาะเนาะก็มาสรุปเนาะพี่เนอะว่ามาจีดาย็กตัวเนาะสรุปตอนเสาร์ตอนยาเมื่อคืนแม่หนีนอนเหมือนอนบบเห็นพี่เนาะมาสรุปตอนนี้อืมลายเตยยูพี่นะงสองสาม่าจะกระชิบสเดิบสองสวะมีสี่ตกระปองมมันเสียตกระปอมห่อได้ยจ็กตัวเสตัวหลีเ ซีหาตัวเหรอพี่เนาะไม่ลีนั่นตั้แต่นั่งก็ร้ายตัวอยู่เนาะตั้งแต่นาะพ่อขวัวพี่เนาะม้านเยอะเมือนนี่กะหลับคิมมี่จาเปลี่ยนกันนี้เด้๋ยพี่เนาะพาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเจียงเตือนเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ย่องบวบบวบปลาไซรหล่าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย